ย้อนรอยเรื่องราวจากยุคโชซอนถึงหลังสงครามเกาหลี ซีรีส์แนวย้อนยุคของเกาหลีใต้ ยังคงสร้างปรากฏการณ์ความปังแบบไม่หยุดหย่อน ทั้งพล็อตเข้มข้นแฟนตาซีสุดล้ำ ไปจนถึงโรแมนติกละมุนหัวใจ เรารวมมาให้แล้ว ยี่สิบห้า เรื่องเด่นที่ไม่ควรพลาด พร้อมช่องทางดูถูกลิขสิทธิ์
หนึ่ง ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Moon Lovers Scarlet Heart Ryeo เมื่อสาวยุคปัจจุบันย้อนเวลากลับไปในยุคโคริยอ และเข้าไปพัวพันกับเจ้าชายหลายพระองค์ ความรักและการแย่งชิงอำนาจจึงเริ่มต้น รับชมได้ที่ Viu
สอง ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง ซีรีส์เกาหลีเรื่อง Mister Queen พ่อครัวหนุ่มจากยุคปัจจุบัน วิญญาณหลุดเข้ามาในร่างของพระมเหสีในยุคโชซอน กลายเป็นเรื่องราวสุดฮาและอบอุ่น รับชมได้ที่ Viu
สาม ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง The Queen Who Crowns วอนกิยอง หญิงทรงอิทธิพลในยุคโคริยอ ที่ต้องต่อสู้ท่ามกลางการเมืองวุ่นวาย เมื่อเธอแต่งเข้าราชวงศ์ รับชมได้ที่ True Visions
สี่ ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Check in Hanyang เรื่องราวของเกสต์เฮาส์ยุคโชซอนที่เต็มไปด้วยความลับ เมื่อองค์ชายปลอมตัวและพบกับสาวที่แฝงตัวเป็นผู้ชาย รับชมได้ที่ Netflix
ห้า ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Under the Queen's Umbrella ราชินีผู้ทรงอำนาจต้องปกป้องลูกชายจากศึกแย่งชิงบัลลังก์ในวัง เรื่องราวเข้มข้นทั้งดราม่าและอารมณ์แม่ลูก รับชมได้ที่ Netflix
หก ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Alchemy of Soul สอง พลังแปรวิญญาณและความรักในโลกแฟนตาซีย้อนยุคกลับมาอีกครั้งในซีซั่นสองของซีรีส์สุดโด่งดัง รับชมได้ที่ Netflix
เจ็ด ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Love in the Moonlight หญิงสาวปลอมตัวเป็นขันทีในวัง เพื่อเข้าใกล้องค์รัชทายาทและกลายเป็นรักต้องห้ามที่งดงาม รับชมได้ที่ Netflix Viu
แปด ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง ดาจังกึม เรื่องราวของหญิงสาวธรรมดาที่ไต่เต้าจากนางในห้องครัว ไปสู่การเป็นแพทย์หลวงในราชสำนัก รับชมได้ที่ วี ที วี
เก้า ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง The Tale of Nokdu ชายหนุ่มปลอมตัวเป็นหญิงเข้าไปในหมู่บ้านหญิงล้วน เพื่อตามสืบความจริงเกี่ยวกับครอบครัว รับชมได้ที่ Netflix Viu
สิบ ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง The King's Affection องค์หญิงที่ปลอมตัวเป็นองค์ชายเพื่อขึ้นครองราชย์พร้อมกับปิดบังหัวใจของตนเอง รับชมได้ที่ Netflix
สิบเอ็ด ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Empress Ki จากเชลยหญิงสู่จักรพรรดินีแห่งราชวงศ์หยวน เธอต้องฝ่าฟันการเมืองและความแค้นอย่างชาญฉลาด รับชมได้ที่ Netflix
สิบสอง ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Secret Royal Inspector and Joy ผู้ตรวจราชการลับจอมเฉื่อย กับแม่ม่ายสาวแสบ ต้องร่วมภารกิจสืบสวนในยุคโชซอน รับชมได้ที่ Viu
สิบสาม ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Kingdom ซอมบี้ในยุคโชซอน รัชทายาทต้องเผชิญโรคระบาดและขุนนางชั่วพร้อมกัน รับชมได้ที่ Netflix
สิบสี่ ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Mister Sunshine ลูกทาสผู้หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ กลับมาเกาหลีในฐานะกัปตันอเมริกัน พร้อมภารกิจเปลี่ยนแปลงโชคชะตา รับชมได้ที่ Netflix
สิบห้า ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง หนึ่งร้อย วัน My Prince รัชทายาทความจำเสื่อม ต้องกลายเป็นสามัญชน และแต่งงานแบบบังคับใน หนึ่งร้อย วัน รับชมได้ที่ Netflix Viu
สิบหก ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Rookie Historian กูเฮแรง หญิงสาวหัวก้าวหน้าเข้าสอบเป็นอารักษ์ในวัง พร้อมท้าทายบทบาทของผู้หญิงในยุคนั้น รับชมได้ที่ Netflix
สิบเจ็ด ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Snowdrop นักศึกษาหญิงตกหลุมรักชายหนุ่มลึกลับในยุคเผด็จการ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ความรักที่แลกมาด้วยชีวิต รับชมได้ที่ Disney Plus Hotstar
สิบแปด ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง จองซอง Creature สอง ย้อนกลับไปยุคอาณานิคม กับภารกิจล่ามอนสเตอร์ในกรุงจองซอง รับชมได้ที่ Netflix
สิบเก้า ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง The Red Sleeve รัชทายาทตกหลุมรักสาวใช้ที่ฉลาดเกินใคร และขอให้เธอเป็นพระสนม แต่เธอกลับปฏิเสธ รับชมได้ที่ Viu
ยี่สิบ ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Uprising มิตรภาพของเพื่อนรักที่ต้องกลายเป็นศัตรูในยุคหลังสงคราม รับชมได้ที่ Netflix
ยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Captivating the King ความรักและการทรยศของกษัตริย์และสายลับหญิงที่ส่งมาเพื่อหลอกล่อ รับชมได้ที่ Netflix
ยี่สิบสอง ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Kingdom Season สอง รัชทายาทยังคงต่อสู้กับโรคระบาด และศัตรูทางการเมือง ในภาคต่อที่เข้มข้นไม่แพ้เดิม รับชมได้ที่ Netflix
ยี่สิบสาม ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง เจิงนอน The Star is Born สาวน้อยในยุคหลังสงครามที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดงละครเวทีชื่อดัง รับชมได้ที่ Disney Plus Hotstar
ยี่สิบสี่ ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Chief Detective หนึ่งเก้าห้าแปด ตำรวจสายสืบผู้รับความยุติธรรมในยุคหลังสงคราม พร้อมเปิดโปงความอยุติธรรมในปี หนึ่งเก้าห้าแปด รับชมได้ที่ Disney Plus Hotstar
ยี่สิบห้า ซีรีส์ย้อนยุคเกาหลี เรื่อง Reply หนึ่งเก้าแปดแปด เพื่อนในวัยเด็ก ห้า คนซึ่งอาศัยอยู่ในย่านซังมุนดองของกรุงโซลเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด พึ่งพากันเองเพื่อเอาชีวิตรอดในช่วงวัยรุ่นที่ท้าทาย และกำหนดเส้นทางสำหรับอนาคตของพวกเขา รับชมได้ที่ Viu Netflix